สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นกันตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นของ Enkei นะครับเป็นล้อขอบ18นะครับเป็น5รูมาตรฐานนะตัวนี้5รู114.3นะครับใส่ได้กับรถทั่วไปได้เลยนะครับเป็นลาย Enkei จูนี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ18นะครับกว้างตัวนี้ความกว้างอยู่ที่8นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ต35นะครับ center bore 73นะครับงานตามนะครับงานบ้านเรา นะครับ น้ำหนักถือว่าเบานะครับใช้ได้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะสินค้ามีบริการของเก่าเทิร์นได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเคนเทเล21หรือ21มา200เมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ